ก็ <laughs> หวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะฮะก็อยู่กับเกม Buckshot Roulette กวนถูกปะว่าโรเลตหรือเปล่ามันลอตตรงลอตเต้นะครับก็ผมได้ยินเกมนี้มาจากติ๊กเอ้ยแอปดำแอปดำเกือบเกือบพูดเกือบพูดแล้วกูเกือบแล้วนะฮะคือผมกำลังนั่งเล่นไพ่กับเพื่อนอยู่นะครับผมแล้วเพื่อนมันถ่าย TikTok แล้วบอกว่าเฮ้ยเกมนี้เนี่ยแม่งหนุกว่ะมึงลองเอาไป cast ให้คนดูเขาดูดิผมก็เลยเออก็ได้ก็ได้ก็ได้ว่าก็เลยแบบกดสตาร์ทแม่งเลยอ่ะ <laughs> กูไม่สน Buckshot บัตชงคือผมเล่นเกมนี้มาสักพักนึงนะฮะก็คือแบบทำการเหมือนกับว่าอ่าเรียนรู้นิดนึงเกมนี้มันมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกมึงเจอกูหน่อย เฮ้ยเพื่อนขอกงได้คนดิโอ้โหแม่งกูขอกูขอ dance เลยก่อนวู้แย่วู้โอ้โหมันอยู่อะไรของกูเนี่ยมันอยู่คนเดียวเลยเพลงดังดังเพลงมันดังจังเลยวะ โอ้โหก็จะเจอคนยิ้มให้เราว่าผมคือแบบฟันไม่แปรงฟันเหลืองมาเชียว แน่นอนนะเราต้องพิมพ์ชื่อสุดเท่ของเราโทฟุนะฮะผมโทฟุนะฮะพิมพ์ไปแม่งอ่านโทฟูโทฟูกูโทฟุไอ้เหี้ย รู้สึกหงุดหงิดชิบหายเวลาคนอ่านชื่อผิด อ่าฮะตอนนี้เจอโทฟุมาชกกับเดลเลอร์นะฮะ อ้าวหนึ่งจะอยู่ มันจะมีปืนมันจะมีแบบกระสุนที่ไม่ไม่บอดกับกระสุนที่บอดแล้วนะฮะอ่าโอเค อ่ะเดี๋ยวกูใส่กระสุนซึ่ง เราจะไม่รู้ว่ากระสุนไหนเป็นของแท้ซึ่งกูรู้ว่ารอบแรกกูไม่ตายหรอกเพราะกูเก่ง อ้าวเฮีย โอเคกูขอโทษเลยไม่ตายเพราะกูเก่งไอ้เหี้ยกูกูไม่น่าเลยยิงกูเลยไป ไม่น่าเลยเหี้ยไม่ตายเพราะกูเก่งเป็นไงล่ะมึงโป๊ะไอ้เหี้ยกูไปสวรรค์เลยอะ โป๊ะเดียวไปสวรรค์เลยอะไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ แล้วกูจะไปรู้แล้วกูจะรู้ไหมนะ ไอ้เหี้ยแล้วกูจะรู้ไหมเนี่ยว่าอันไหนของแท้ของปลอม เออกูตายเถอะกูขอร้องให้กูตายเถอะ ไอ้เหี้ยมาถึงโป๊ะไอ้เหี้ยกูตายเลยนัดแรกมันต้องไม่เป็นไรไม่ใช่เหรอวะ โอ้ย รอดดีรอดดีรอดดียังรอดอยู่ยังรอดอยู่ เอ้ยเอ้ยเอา ไอ้เหี้ยมันเอาไปเนี่ยนี่กูกด dealer dealer เอาไป dealer เอา ลาก่อนนะครับผมลาทุกคนนะ หมดแล้วฮะ หมดแล้วฮะกูตายฮะไอ้เหี้ยกูตาย ไปมึงกูลาก่อนยิงกูเลย เอ้า เขายิงตัวเองทำไมอ่ะ ผมไม่เข้าใจเขายิงทำไมอ่ะ เอ้ยไม่น่าโง่ยิงเลยสัตว์อ่ะกูให้มึงนัดหนึ่งกูแถมกูแถม เออ จากที่กูจะไปอยู่ๆมึงไปซะงั้น รอดตายอย่างงงๆฮะเหี้ยปกตินัดแรกมันต้องไม่เป็นไรไม่ใช่เหรอวะ เล่นมาสองรอบแล้วกูโดนไม่เป็นไรบอกนัดแรกไม่เป็นไรนะครับป้องไอ้เหี้ยกูไปตัวแรกเลยไอ้เหี้ยเฮ้ยเจ้าโกงข้า ข้า เอาก็เมื่อมาถึงก็มายีฟันใส่ครับผมเราจะสามารถหยิบของได้สองชิ้นอ่ะได้เลย ได้ได้ได้ครับผมเป็นไอเทมสวยเสริมในการช่วยเล่นนะฮะ อ๋อฮะ เอา อาจังซีก็สวยได้หมอ จังซีก็สวยได้หมออ้าวกระสุนไม่สองนัดนะฮะอ้าว กูเป็นคนชอบยิงตัวเองก่อนไงใส่กูกันเลยกูเออ เอาเหี้ยเอาจริงเหรอเนี่ย ทำไมมันมันชอบเป็นกูโดนก่อนวะอะไรวะเนี่ย เอามันรอดตายอะ What the fuck จบเทิร์น เหี้ยอะไรวะมาถึงกูโดนก่อนเลยเออมีบุหรี่มาให้อ่านี่หนังสือของพระเจ้านะไร้สาระมากเก็บลงไปฮะไม่เอาโอ้ยแย่ ให้ดูเพียบเลยเออได้ได้เดี๋ยวกูล็อกแป๊บ ได้เลยเดี๋ยวกูจะจัดให้หนักๆเลยแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวกูจะจัดให้หนักกูดูดหลีก่อนนะขอการดูดหลีเป็นสิ่งไม่ดีครับผมแต่ถ้าเกิดตีหลีจะดีมากหรือไม่ใช่นะฮะอ่า เดี๋ยวกูไอ้นี่ก่อนกูเช็คก่อนกูเช็คก่อนอือได้ไหมผ่านไหม อ่ากระสุนแดงซะด้วยมึงโดนแน่กูล็อกไว้ก่อนเลย ไปเอาไปไปใส่เออ มาล็อกก่อนกระสุนแดงแรงฤทธิ์มึงโดนกูยิงแน่ไอ้เวน นี่ฟันเหลืองไม่ใช้ไม่ยอมไม่ยอมใช้เดนทีนไงไอ้เหี้ยใช้แต่ดาลี่มึงใช้ดานขี้หรือเปล่า ฟันเหลืองมาเชียวเรา อ่าครับผมอ่าล็อกไม่ได้ไม่ได้ผมไม่อนุญาตคุณขยับนะฮะ มาเนี่ยเนี่ยเออเออมาด้วยเออกระสุนสีดำครับผม ทำไมยิงตัวเองรออะไรอ่ะยิงตัวเองไง เฮ้ยรอดตายอ่ะโอ้โหชักกระสุนหนึ่งทีฮะ แล้วกูยิงมึงอีกหนึ่งทีฮะ ตายซะ เออ ขนาดนี้นะฮะTOFUKUNGเลือดเหลือสี่นะครับผมมามึงหลุดดิมึงหลุดดิเออมึงยิงดิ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 ยิงดิเอาเขาดูดหลีก่อนฮะดูดหลีเป็นสิ่งไม่ดีนะฮะแต่ถ้าเกิดตีอันนี้จะดีมากนะฮะผม มามามึงมายิงมามึงยิงมาเฮ้ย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 เอายิงตัวเองทำไมฮะ อ่ามีดวงแสดงว่าเขารู้ตัวอยู่แล้วว่ามันจะไม่เป็นไรอ๋อมันหมด turn มันหมดราวโอเคโอเค ความทรงจำมันดีเว้ยโอ้โห กระสุน กระสุนจริงนะฮะมีสามกระสุนปลอมมีสองชิบหายแล้วฮะวัดดวงสุดๆไม่มึงอยู่กูก็ไปอะมีอยู่สองอย่าง ยิงตัวเองก่อนแล้วกันนะชอบเปิดก่อนได้เปรียบกูไปก่อน อ่ะล็อกกูด้วยอ่ะแม่งล็อกกูละ <laughs> ชิบหายแล้ว ผมรักทุกคนนะ น่าสนใจจริงๆ สนใจอะไร อ่ะแม่งแม่งหั่นแล้วอ่ะ แม่งตัดแล้วอ้าว damage จะคูณสอง อ่ะ ไม่ TOFUKUNG กำลังจะตาย TOFUKUNG กำลังจะตาย โอ้โห มันต้องยิงกูอีกรอบแน่นอน ไอสัตว์เอ้ยกูตายนะไม่นะไม่เท่นะอย่างงี้ เอาลาก่อนทุกคนผมรักทุกคนนะน่าสนใจจริงๆมึงส่องอะไรวะน่ะ อ่ะมันแดกเข้าไปแล้วโอ้โห สีดำซะด้วยแล้วมันยิงกูไอ้ดูทรงละ เอา เออก็เจ๋งดีฮะ ปกตินัดแรกมันจะไม่เป็นไรไม่ใช่เหรอวะอ้าวกระสุนมีอีกหนึ่งนัด ไม่รู้ยิงก่อนแล้วกัน เอ้าโอเคนัดปลอมกระสุนปลอม โอ้ยเนาะ รอดตายอยู่ ไอ้เหี้ยกูกรึบเลย เหงื่อนี่ไหลยิบยิบ โอ้โห ใส่ศูนย์ครับใส่ศูนย์แม่งเอ้ยเหลือไฟฟ้าหนึ่งอันจะรอดไม่ได้กูส่องดิ สีแดงนี่คืออ้าวสีแดงซะด้วยฮะ อ่ะกูผ่ากูไม่สนแล้วกูผ่าด้วย <laughs> มึงโดนแน่ <laughs> มึงมึงมึงตายมึงตายห่ามึงจะตายอย่างทุกข์ทรมานไป โอ้ยเละเรื่องดวงอย่ามาเสี่ยงกับพี่ครับน้อง โอ้ยทูฟุวินนะวินรัวๆครับตอนนี้เอามามาโผล่มาอ้าว เข้าถึงเขตการเป็นอยู่เป็นอะไรวะเอาชิบหายละ ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายว่าแกจะอยู่หรือแกจะไป มาไม่มีการน้องเรื่องมากกว่านี้อีกแล้ว ไม่แกก็ฉันเราจะเต้นอยู่บนกองเงินเราจะเต้นตอนนี้เราก็เต้นอยู่บนความเป็นความตาย ได้เลยได้เลย กูอะเรื่องดวงเอาไว้ใจผมครับผม มาน้อง รีของรีของ ทำการจับการ์ดขึ้นมาสี่ชิ้นฮะ ครั้งนี้มี item อยู่สี่ชิ้น เอา เอาเอา เอา เอาเข้าไปดิ จำไว้ว่า อันนี้จะมีกระสุนปลอมอยู่สองนัดได้เลย ไม่สนกูส่องก่อนกูจะไม่ยอมเล่นอะไรมั่วๆเดี๋ยวกูตาย ปุ๊บ เอ้ยเอาว่า แล้วผมก็ล็อกแม่งไว้อีกทีนึงฮะล็อกแม่งเลยนี่ ขยับไม่ได้ไม่ต้องขยับครับผมยิงแม่งเลย เออ แอะแอะแอะไม่ให้ขยับนะแอะแอะแอะไม่ใช่ turn มึง turn กู นี่แน่ยิงตัวเองโชว์ด้วยยิงตัวเองโชว์หนึ่งทีเป๊ะอันน่าไม่ตายน้องไม่ตายโทษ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  เฮ้ยไอเวที่มันล้อเลียนกูใหญ่เลยนะ ไม่ได้ล้อเลียนซะหน่อยโดดวงมันมาเฉยน้อง มีสี่ชิ้นอ้าวโดนเนี่ยมึงโดนกูกระสุนมีกี่ดอกครับ อ้าวมีมีของปลอมสี่มีนัดจริงสี่โอเคได้เลย แอบผมใส่จริงนะผม แป๊บนึงกูเพื่อความปลอดภัย เดี๋ยวมันเสีย turn ฟรี อะไร แป๊บนึงแป๊บนึง ความสนุกมันต้อง อะไรวะอะไรวะ ได้เวลาสนุกแล้วสิได้เวลาสนุกแล้วสิ มึงโดนแน่มึงโดนกูแน่ <laughs> เอาไปสองนัดรัวๆ ให้มึงคนเดียวด้วย โอ้โห มันจืดมันจับ อีกนิดนึงอีกนิดนึง ขออีกนิดนึงดูดิดูดิเอ้ย เอาของแท้ซะด้วย โดนไปหนึ่งที ปุ้งเอ้ยมึงเป็นไงล่ะมึงเจอ TOFUKUNG เข้าให้ ตัดไฟมาเลยครับตัดไฟมาเลยตัดไฟมาเลยครับ ตัดยังตัดยัง นายพร้อมหรือยังกูพร้อมตั้งนานแล้วมึงอะพร้อมหรือยัง ตัดไฟมันเออมึงโดนแน่มึงตายแน่ แบงแดกแบงแดกรัวๆแดกรัวๆเอาของแท้ เอาแดกอีกเอามึงกินได้หมดมึงกินได้กินได้ทุกกระป๋องอะเอากินได้หมดเลยแดกเข้าไปอ่ะแดกเข้าไปแดกเข้าไปเลยไม่เพิ่มฮะอ่ะมึงแดกให้ทุกกระป๋องเลยอ่ะส่องไปอ่ะมึงส่องมึงส่องไปมึงส่องไป น่าสนใจ อ่ะแม่งดูดหลีแล้วฮะตอนนี้ สูดหลีสูดจังเลยบุหรี่เนี่ยมึงสูดทำไมสูดไปเรื่อยก็ไม่เพิ่มแม่งดูดหลีอะ อ่ะมึงดูดไปมึงดูดไป มึงมึงจะแดกให้หมดเลยแม่งแม่งเอาของทุกอย่างนะตอนนี้แม่งเอาหมดเลย เอา อ้าว มึงยังมีดวงอยู่ไอ้หนู ยิงอีกมันยิงอีก อ้าวเขาก็มีดวงเหมือนกันแล้วมึงจะยิงกูไหมนะอ่ารีใหม่ฮะรีใหม่ อย่าอย่าทำการชะล่าใจมันนะฮะปีศาจมันก็คือปีศาจไปยังค่ำ กูไม่ชะล่าใจหรอกบอกเลย โอ้โห กระสุนจริงมีสาม เรามีอัตราประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะยิงมันได้นะฮะ ใช่ป่าววะผมไม่กล้าเสี่ยงว่ะ ยิงแม่งก่อนแล้วกันผมไม่สนนะอะ เอ้า เอ๊ะ เอว เกมมันจบแล้วฮะน้อง <laughs> ชนะแบบงงๆอะไรวะโคตรเก่งเลยวะ เอาตังไปเลยดวงมึงมาวะเพื่อน <laughs> ได้เลย TOFUKUNG กลายเป็นมหาเศรษฐีนะครับผมจะเลิกทำ YouTube ครับขอบคุณมากครับผมไปแล้วกูกูกูกลายเป็นเศรษฐีแล้วกูไปแล้ว <laughs> กูกลายเป็นเศรษฐีแล้ว TOFUKUNG นายเก่งมาก อย่าเรื่องดวงอย่าวัดกับ TOFUKUNG นะครับ <laughs> ชนะแบบ what the fuck ชนะอย่างงงๆฮะโอ้โหโคตรเก่ง ยินดีด้วย TOFUKUNG มึงแม่งโคตรเทพ ชนะเฉยแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมผมไปแล้วครับขอบคุณมากครับ